สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำไฟฉายนะครับเป็นไฟฉาย LED นะครับยี่ห้อ CKML รุ่น 981 เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับรุ่น 18650 มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟให้นะครับตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟ นะตรงนี้เสียบชาร์จไฟ ชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้ประมาณ10ชั่วโมงนะครับประมาณนะครับ10ชั่วโมงถ้าเปิดแบบเต็มๆอาจจะไม่ถึงอาจจะประมาณ 5-6 ชั่วโมง นะครับ ไฟฉายรุ่นนี้เป็นฉายที่ กันฝนได้นะครับแต่ไม่ได้ดำน้ำนะครับเรากันฝนได้ก็คือสามารถที่จะฝนตกก็ไปได้นะครับ แล้วความสว่างถึง200วัตต์นะครับ200วัตต์ เป็นหลอด LED กินไฟน้อยนะครับ เวลาฝนตกไปได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัว ฝนแล้วก็ มีสวิตช์ปิดเปิดด้านข้างตรงนี้ มันสว่าง ถึง200วัตต์หรี่ได้ มันไม่หรี่ได้ ตัวนี้จะเป็นแสงสีเหลืองปกติมันจะมีแสงสองสีมีสีขาวกับสีเหลืองตัวนี้จะเป็นสีเหลือง ความสว่างก็พอๆกันแต่แตกต่างแค่สี ถ้าเราไม่ได้ใช้ ไฟฉายนานๆนะครับประมาณ 2-3 เดือนนี้เราควรเอามาชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่มันจะเสื่อมถ้าเราไม่ใช้นานๆแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเพราะมันเสื่อมแล้วมันจะชาร์จไม่เข้า มันก็ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนแบตเตอรี่อีกบางคนก็ส่วนมากก็คือซื้อมาราคาหลักร้อยนี่คือไม่มีใครไปเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้ามันชาร์จไม่เข้าก็ซื้อใหม่ไปเลยเพราะราคาไม่ถึง200นะฮะราคา100ต้นๆนะครับเป็นไฟฉาย ใช้งานอเนกประสงค์เป็นไฟฉายแบบคาดหัวจะมี สายมาให้ด้วยนะสายก็จะคาดมันจะมี3เส้นนะครับ ฝั่งนี้ซ้ายขวาแล้วก็บนจะคาดเป็น3เส้นเลยนะครับอันนี้ จะมั่นคงแล้วก็ สามารถที่จะปรับเวลาคาดหัวปรับมุมต่ำมุมสูงได้ และสะดวกสบายนะครับจะเอาไปส่องจัดจับกบจับเขียด อะไรก็ได้นะครับ ถ้าชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าถึง10ชั่วโมงถือว่าคุ้มมากๆนะครับ คือกินไฟน้อยจะใช้งานได้ยาวๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับเพราะว่าไฟฉายตัวนี้เป็นความสว่างถือว่า สว่างได้ถึง200วัตต์ถึงว่าสูงนะครับและเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็น LED ด้วยนะครับกินไฟน้อย แล้วก็กันฝนได้ ถือว่าคุ้มนะครับผมสวัสดีครับ